สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับการเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะมีสิ่งหนึ่งมีประเด็นที่สำคัญนะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตของนักเรียนเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ภาษาเพื่อแสดงความคิดตามวิธีคิดวิเคราะห์ และวิธีคิดสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำถามนะคะนำความคิดของนักเรียนนะคะว่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ กับคำถามที่ว่าวิธีคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์นะคะ มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนอย่างไรบ้าง ได้คำตอบไหมคะว่าการคิดวิเคราะห์และการคิดสังเคราะห์ มีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของนักเรียนอย่างไรบ้าง ถ้าหากยังไม่รู้คำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะสำหรับวิธีการคิดวิเคราะห์นะคะ มีลักษณะอย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยเรามารู้ความหมายกันก่อนนะคะว่าการคิดวิเคราะห์คือการพิจารณาแยกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเป็นส่วนๆนั่นเองค่ะ และเพื่ออะไรเพื่อทำความเข้าใจแต่ละส่วนให้แจ่มแจ้ง และทำความเข้าใจต่อไปว่าแต่ละส่วนมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างไร สำหรับวิธีคิดวิเคราะห์นะคะ มีลักษณะอย่างไร ก่อนที่เราจะไปสามารถแยกแยะนะคะ ที่เราจะพิจารณาออกเป็นส่วนๆได้ สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะต้องมีหลักความรู้ที่เพียงพอนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จากข้อความที่กล่าวว่าเภสัชกรที่วิเคราะห์สมุนไพรเพื่อหาฤทธิ์ของตัวยาต่างๆที่อยู่ในสมุนไพร นักเรียนวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าสิ่งจำเป็นนะคะที่เราจะต้องรู้สำหรับในประเด็นตัวอย่างนี้คืออะไรนะคะ ประเด็นแรกนะคะ หากเราเป็นเภสัชกรสิ่งที่เราจะต้องรู้ในประเด็นนี้คือความรู้ทางเภสัชวิทยานั่นเองสำคัญอย่างไรก็จะสามารถที่จะทำให้เรานะคะใช้เครื่องมือนะคะในการวิเคราะห์เพื่อหาฤทธิ์ของตัวยาได้นั่นเองค่ะ ก็คือวิธีการใช้เครื่องมือนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างที่สองนะคะในการคิดวิเคราะห์นะคะ นักเศรษฐศาสตร์วิเคราะห์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะในนามของนักเศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์จะต้องรู้อะไร หลักสำคัญเลยคือนักเศรษฐศาสตร์จะต้องรู้ข้อมูลทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ ข้อมูลทางเศรษฐกิจนี้นะคะ แล้วก็ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญนะคะ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันนั่นเอง ดังนั้นนะคะ หากเรามีความรู้ที่เพียงพอ เราก็จะสามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้อย่างตรงประเด็นนั่นเองค่ะสำหรับวิธีคิดวิเคราะห์นะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จากข้อความที่กล่าวว่า นักวรรณคดีวิเคราะห์บทกวีนิพนธ์เรื่องสั้นหรือนวนิยายให้เข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งสิ่งที่นักวรรณคดีต้องรู้จำเป็นจะต้องรู้จะต้องมีคืออะไรประเด็นแรกเลยนะคะที่นักวรรณคดีจะต้องรู้คือเขาจะต้องอ่านให้เข้าใจเรื่องโดยชัดเจนนะคะอ่านเรื่องไม่ว่าจะเป็นบทกวีนิพนธ์เรื่องสั้นหรือนวนิยายค่ะและอีกประเด็นหนึ่งนักวรรณคดีจะต้องมีความรู้ทฤษฎีของวรรณคดีนั่นเองค่ะสำหรับสามตัวอย่างนะคะอาจจะเป็นตัวอย่างที่ให้นักเรียนเข้าใจในวิธีคิดวิเคราะห์เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะว่าวิธีคิดวิเคราะห์นะคะมีวิธีคิดเชิงวิเคราะห์อย่างไรนะคะสำหรับสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องรู้ของขั้นตอนวิธีคิดเชิงวิเคราะห์คือ หนึ่ง กำหนดขอบเขตหรือนิยาม สอง กำหนดจุดมุ่งหมาย สาม พิจารณาหลักความรู้หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สี่ จะต้องมีการใช้หลักความรู้และ ห้า นะคะจะต้องมีการสรุปและรายงานผลแต่ละประเด็นมีความสำคัญอย่างไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะการกำหนดขอบเขตหรือนิยามหมายถึงอะไรคะนักเรียนพอจะนึกออกไหมคะว่าขอบเขตหรือนิยามในการที่เราจะมีวิธีคิดเชิงวิเคราะห์เป็นอย่างไรนะคะสิ่งแรกเลยนะคะเราจะต้องรู้ว่าขอบเขตหรือนิยามสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ค่ะว่าเรากำลังจะวิเคราะห์เรื่องอะไรนั่นเองนะคะวิเคราะห์อะไรนะคะประเด็นที่สองนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะวิเคราะห์เรื่องอะไรเราก็ต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายกำหนดจุดมุ่งหมายในที่นี้มีความหมายว่ากำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนว่าเราจะวิเคราะห์เพื่ออะไรนะคะจุดมุ่งหมายหลักสำคัญคือวิเคราะห์เพื่ออะไรเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะวิเคราะห์อะไรเพื่ออะไรมาต่อในประเด็นที่สามเลยค่ะสำหรับประเด็นที่สามนะคะเราจะต้องพิจารณาหลักความรู้หรือทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังวิเคราะห์นั่นเองนะคะในประเด็นนี้นะคะเป็นการพิจารณาหลักความรู้หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องว่าเราจะใช้หลักใดนะคะเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์นั่นเองค่ะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราจะวิเคราะห์อะไรเพื่ออะไรนะคะเราก็จะต้องรู้ว่าเราจะใช้หลักการใดนะคะหรือเราจะนำหลักความรู้ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องค่ะมาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ได้อย่างไรบ้างนะคะในประเด็นต่อไปเลยค่ะเราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้หลักความรู้อย่างไรนะคะในที่นี้นะคะหมายความว่าอย่างไรก็คือการใช้หลักความรู้นั้นนะคะให้ตรงกับเรื่องที่เราจะวิเคราะห์นะคะเป็นกรณีกรณีไปนะคะและจะต้องรู้ว่าเราควรจะวิเคราะห์อย่างไรนะคะในประเด็นที่สี่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะเราไปดูในประเด็นที่ห้าต่อไปเลยค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนของวิธีคิดเชิงวิเคราะห์นะคะในประเด็นที่ห้านะคะคือการสรุปและการรายงานผลค่ะสรุปและรายงานผลเราจะทำแบบใดนะคะก็คือ เราจะต้องสรุปและรายงานผลการวิเคราะห์ค่ะให้เป็นระเบียบชัดเจนนะคะเพื่อที่เราจะสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้นะคะส่งข้อความต่างๆถึงผู้อื่นได้นะคะสำหรับขั้นตอนของวิธีคิดเชิงวิเคราะห์นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทั้งห้าขั้นตอนนั้นมีประเด็นใดที่เป็นประเด็นสำคัญทั้งห้าขั้นตอนค่ะสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะประเด็นแรกนะคะกำหนดขอบเขตหรือนิยามสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือเราจะต้องรู้ว่าเรากำลังวิเคราะห์เรื่องอะไรนะคะและในประเด็นต่อมานะคะเราจะต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายในที่นี้ก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราวิเคราะห์เพื่ออะไรนั่นเองค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์เพื่ออะไรนะคะเราก็จะพิจารณาหลักความรู้หรือทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวข้องในส่วนนี้ก็คือเราจะใช้หลักการใดนะคะเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์นั่นเองและจะส่งผลต่อในประเด็นที่สี่นะคะคือการใช้หลักความรู้นั่นเองการใช้หลักความรู้ในที่นี้ก็คือเราจะรู้ว่าเราควรจะวิเคราะห์ในรูปแบบใดนะคะและสุดท้ายนะคะสำหรับขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือการสรุปและการรายงานผลค่ะสำคัญคือก็ต้องสรุปและรายงานผลให้เป็นระเบียบแล้วก็ชัดเจนนะคะจบไปแล้วสำหรับวิธีคิดเชิงวิเคราะห์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวอย่างนะคะในการแสดงขั้นตอนวิธีคิดเชิงวิเคราะห์เป็นอย่างไรจากรูปภาพนะคะเป็นสถานที่ใดคะนักเรียนพอจะนึกออกไหมคะหากอยู่ในโรงเรียนนะคะเราจะเรียกสถานที่นี้นะคะว่าโรงอาหารของโรงเรียนนะคะโรงอาหารของโรงเรียนเป็นประเด็นที่คุณครูจะนำมายกตัวอย่างนะคะสำหรับประเด็นวิเคราะห์อะไรนะคะก็คือโรงอาหารของโรงเรียนจุดมุ่งหมายนะคะวันนี้นะคะคุณครูกำหนดเบื้องต้นนะคะก็คือเราจะต้องมาปรับปรุงโรงอาหารนะคะการปรับปรุงโรงอาหารในที่นี้เราจะต้องรู้ต่อว่าหลักความรู้ที่เกี่ยวข้องเราจะต้องมีความรู้เรื่องการได้รับแสงสว่างและการถ่ายเทอากาศนั่นเองค่ะสำหรับในประเด็นต่อมานะคะเมื่อเราอยากวิเคราะห์นะคะโรงอาหารของเรานะคะเพื่อปรับปรุงนะคะเรามีความรู้แล้วนะคะในเรื่องของแสงสว่างและการถ่ายเทอากาศแล้วเราจะต้องมีการใช้หลักความรู้ด้วยนะคะหลักความรู้ในประเด็นแรกเลยนะคะก็คือสภาพตามธรรมชาติสภาพตามธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างนะคะก็อาจจะเกิดมาจากแสงของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะหรือนะคะมาจากทิศทางลมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและหลักความรู้ในอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะอาจจะเป็นในส่วนของสีของอาคารนะคะอาจจะเป็นในส่วนของช่องรับลมนะคะอาจจะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งการระบายลมก็ได้เช่นกันค่ะดังนั้นนะคะการคิดวิเคราะห์นะคะในประเด็นของโรงอาหารนะคะทั้งสี่องค์ประกอบนี้นะคะเมื่อเราได้ประมวลความรู้แล้วนะคะเราก็สามารถนำมาเขียนเป็นการสรุปผลแล้วก็รายงานผลได้นะคะสำหรับวิธีคิดสังเคราะห์นะคะมีลักษณะอย่างไรนะคะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าการคิดสังเคราะห์นะคะมี คำจำกัดความว่าอย่างไรนะคะ การสังเคราะห์นะคะคือการรวมส่วนต่างๆให้ประกอบเข้าด้วยกันค่ะ ด้วยกรรมวิธีที่เหมาะสมจนเกิดเป็นสิ่งใหม่ขึ้นสำหรับจะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ การสังเคราะห์นะคะ ก็คือการรวมส่วนต่างๆให้ประกอบกันนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะรวมส่วนต่างๆให้เข้ากันนะคะ ได้อย่างเหมาะสมตามจุดมุ่งหมายที่เราสนใจแล้วนะคะ การสังเคราะห์สิ่งที่เราควรจะมีนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการวิเคราะห์เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องมีหลักความรู้ที่เพียงพอนั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะ ในประเด็นการสังเคราะห์ประโยคนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่เราจะต้องมีจะต้องรู้นะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือความรู้เรื่องถ้อยคำนะคะ ในที่นี้ก็คือความหมายนะคะ แล้วก็น้ำหนักของคำที่เราใช้ในการสื่อสารนั่นเองนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญที่เราจะมาสังเคราะห์ประโยคก็คือความรู้เรื่องโครงสร้างของประโยคนั่นเอง และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่งนะคะ คือเรากำลังสื่อสารกับใคร ดังนั้นเราจะต้องรู้ด้วยว่าพื้นฐานของผู้อ่านผู้ฟังนะคะ มีความรู้พื้นฐานในสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอหรือกำลังจะวิเคราะห์ประโยคแบบใดนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เภสัชกรสังเคราะห์ยาเพื่อใช้รักษาโรค หรือนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะในตัวอย่างนี้ก็คือหรืออาจจะเป็นการสังเคราะห์วิตามินนะคะ เพื่อใช้แทนวิตามินธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่เภสัชกรนะคะจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องรู้นะคะ คือเรื่องอะไร เรื่องแรกก็คือความรู้เรื่องคุณสมบัติและปฏิกิริยาของสารต่างๆนะคะ ดังนั้นยานะคะก็จะมีปฏิกิริยานะคะ มีสารเคมีนะคะ ที่มีองค์ประกอบที่แตกต่างกันนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับเภสัชกรก็คือความรู้เรื่องของการใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์นั่นเองค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถสังเคราะห์ยานะคะ เพื่อใช้รักษาโรคนะคะ หรืออาจจะเป็นการสังเคราะห์วิตามินนะคะ เพื่อใช้แทนวิตามินธรรมชาติก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การสังเคราะห์ความคิดนะคะ และข้อมูลนะคะ ที่เรานำมาประมวลผลนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ เราจะเรียกว่าการเรียบเรียงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนของวิธีคิดนะคะ เชิงสังเคราะห์นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการตั้งจุดมุ่งหมายนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือเราจะต้องหาความรู้หลักการและทฤษฎีนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ คือการทำความเข้าใจส่วนต่างๆ ประเด็นที่สี่นะคะ คือการใช้หลักความรู้ และประเด็นที่ห้านะคะ คือการทบทวนผลการสังเคราะห์ เดี๋ยวเรามาดูทีละประเด็นเลยนะคะว่าขั้นตอนของวิธีคิดเชิงสังเคราะห์เรามีรูปแบบอย่างไรนะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะ ขั้นตอนของวิธีคิดเชิงสังเคราะห์นะคะ คือหนึ่งเราจะต้องมีการตั้งจุดมุ่งหมาย การตั้งจุดมุ่งหมายในสิ่งที่เรากำลังจะสังเคราะห์ เราจะดูยังไงบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ การตั้งจุดมุ่งหมายในการสังเคราะห์ให้ชัดเจนนะคะ เราจะต้องรู้นะคะว่าเรากำลังจะสร้างสรรค์สิ่งใดให้เกิดขึ้น เพื่อประโยชน์อะไรหรือเพื่อใช้ทำหน้าที่อะไรนะคะ ดังนั้นการตั้งจุดมุ่งหมายในการสังเคราะห์ง่ายๆสั้นๆค่ะ เรากำลังจะสร้างสรรค์สิ่งใดเพื่ออะไรนะคะ ไปใช้ทำหน้าที่อะไรนั่นเองค่ะ ในประเด็นที่สองนะคะ สิ่งที่เราควรจะรู้นะคะ ก็คือเราจะต้องหาความรู้หลักการหรือทฤษฎีนะคะ ความรู้หลักการทฤษฎีเป็นอย่างไรนะคะสำคัญอย่างไร ความรู้ในส่วนนี้นะคะ จะต้องมีความเหมาะสม เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้เป็นหลักในการสังเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ และจะส่งต่อนะคะในขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามคืออะไร คือการทำความเข้าใจส่วนต่างๆนะคะ หลักการทฤษฎีที่เรานำมาทำความเข้าใจส่วนต่างๆนะคะ ที่จะนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการสังเคราะห์ จนแน่ใจว่าสิ่งที่เราศึกษามาเราเข้าใจส่วนประกอบนั้นทุกส่วนเป็นอย่างดี ดังนั้นสิ่งข้อมูลหลักการต่างๆนะคะ ที่เรานำมาเราจะต้องรู้และเข้าใจเป็นอย่างดีในทุกประเด็นนะคะและจะส่งผลต่อนะคะ ขั้นตอนที่สี่คือการใช้หลักความรู้ การใช้หลักความรู้ในที่นี้คืออะไรนะคะ เราจะต้องนำหลักความรู้นะคะ ในประเด็นที่เราศึกษาในขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือการหาความรู้เกี่ยวกับหลักการทฤษฎีหรือแนวทางที่เหมาะสมนะคะ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมแก่การสังเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะ วิธีคิดเชิงสังเคราะห์ของเราที่เราจะต้องรู้นะคะ คือขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนที่ห้าคืออะไร คือการทบทวนผลการสังเคราะห์นั่นเองค่ะ การทบทวนผลการสังเคราะห์เพื่ออะไรนะคะ ก็คือจะต้องมีการทบทวนนะคะ ให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย ว่ามีความสอดคล้องมากน้อยหรือไม่เพียงใดนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราตั้งจุดมุ่งหมายในประเด็นแรกนะคะ จะต้องตอบโจทย์นะคะ ในขั้นตอนที่ห้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปขั้นตอนสั้นๆนะคะ ก็คือหนึ่ง เราจะต้องมีการตั้งจุดมุ่งหมาย ตั้งจุดมุ่งหมายในที่นี้คือเราจะต้องรู้ว่าเรากำลังสร้างสรรค์สิ่งใดเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อให้ทำหน้าที่อะไร และจะส่งผลในต่อในขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือเราจะต้องหาความรู้หลักการทฤษฎีนะคะ โดยที่หลักการทฤษฎีหรือความรู้ที่เรามีนะคะ จะต้องมีแนวทางนะคะ มีความเหมาะสมค่ะ และสู่ขั้นตอนที่สามนะคะ คือทำความเข้าใจส่วนต่างๆนะคะ เพื่อประกอบทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ข้อมูลของเราดูน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ และจะส่งผลต่อขั้นตอนที่สี่นะคะ คือการใช้หลักความรู้ หลักความรู้ในที่นี้มาจากขั้นตอนใดก็คือมาจากขั้นตอนที่สองนั่นเองนะคะ หลักความรู้นะคะ ที่เรานำมาคือความรู้หลักการทฤษฎีจะต้องมีความเหมาะสมแก่กรณีที่เราสังเคราะห์นะคะ และสุดท้ายนะคะ ทบทวนผลการสังเคราะห์ เราตั้งจุดมุ่งหมายว่าอย่างไรนะคะ จะต้องมีการทบทวนคือจะต้องสอดคล้องกับความมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือตอบโจทย์ให้ได้ว่าสอดคล้องกับความมุ่งหมายหรือไม่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้าขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการที่เราใช้วิธีคิดเชิงสังเคราะห์นะคะ นักเรียนลองนำไปใช้ดูนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะคะ สำหรับกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเลือกสถานที่ในโรงเรียนหรือในชุมชนของนักเรียน เป็นต้นว่าตลาดนัด โรงฝึกงาน ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ หมู่บ้านจัดสรร สวนสาธารณะนะคะ โดยที่ใช้ความคิดวิเคราะห์สถานที่ที่เลือกนั้นนะคะ ให้นักเรียนเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ ว่าสนใจสถานที่ใด และตั้งจุดมุ่งหมายให้ชัดว่าจะวิเคราะห์เพื่ออะไรโดยประเด็นต่อมานะคะ คือใช้หลักในการวิเคราะห์อย่างไร และเรียบเรียงผลการวิเคราะห์ให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงกระดาษ เอ สี่ นะคะ สำหรับกิจกรรมเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ในข้อที่สอง ให้นักเรียนสืบค้นบทความหรือบทสัมภาษณ์จากสื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวันของครอบครัว อาทิการเตรียมอาหารประจำวัน การปลูกผักสวนครัว การดูแลรักษาสุขภาพ การเลือกดูรายการโทรทัศน์ การสืบค้นข้อมูลบนสื่อออนไลน์ การเดินทางไปประกอบภารกิจประจำวัน เป็นต้น แล้วให้นักเรียนสังเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น นำมาเรียบเรียงเป็นข้อเขียนสั้นๆ โดยตั้งหัวข้อให้เหมาะสม กิจกรรมที่สองนี้ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงกระดาษ เอ สี่ เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะสิ่งที่เราเรียนรู้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ หรือการสังเคราะห์ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน